ดูเอล สุดยอดนักอัญเชิญ ฉากที่ สอง และ สาม มาดูต่อครับว่าเนื้อเรื่องเนี่ยน้อง Charlotte จะพาเราไปไหนกันบ้าง แล้วกิจกรรมที่ปลดฉากที่ สอง สาม ทำไปได้ถึงไหนแล้ว ไปดูกัน
に準決勝進出。狡猾な笑みを浮かべ。
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมกันอย่างต่อเนื่องกับนี่เลย ดูเอล สุดยอดนักอัญเชิญครับผม ซึ่งในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลุยฉากที่ สอง กับ สาม กันครับผม แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact นะครับ อย่าลืมไปเติมกับร้านนี้เลย RICHMAN SHOP นะครับ ร้านเติมเงินที่ไม่เหมือนใครถูกสะดวกไว้ใจได้ครับ สามารถเติมผ่าน UID ได้ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปนะครับ อย่าลืมไปเติมกันนะ กลับมาที่กิจกรรมของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาต่อเนื้อเรื่องนะครับผมในฉากที่ สอง และ สาม กันอย่างต่อเนื่องเลยนะ มาเริ่มกันที่ฉากที่ สอง กันก่อนเลยครับ กดไปยัง quest ได้เลยครับผม เนื้อเรื่องตอนที่ สาม นะครับ เราก็เดินทางมาถึงลีเย่กับ Charlotte นะครับผม เลขาของหนิงกวงเนี่ยก็มาต้อนรับเราถึงหน้าประตูเลย เพื่อซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาได้เชิญ Charlotte นะครับไปพูดคุยด้วยกับท่านหนิงกวงของเรานะครับผม และหนิงกวงเนี่ยก็รู้จัก Charlotte เป็นอย่างดี จากตัวของหน่วยข่าวกรองของเขาครับ รู้ว่า Charlotte เป็นนักข่าวที่เก่งแล้วก็กำลังทำข่าวเกี่ยวกับเกมกลเจ็ดอัจฉริยะ แต่ดูเหมือนว่ามันจะไปขัดกับผลประโยชน์บางส่วนครับ หนิงกวงก็เลยอยากจะคุยกับ Charlotte ซะหน่อย ส่วนเราก็แยกกับ Charlotte ครับเพื่อไปตามหาเกี่ยวกับโจรขโมยหลังการ์ดกันครับ โดยเบาะแสเนี่ยเราก็ไปตามหาที่ท่าเรือ แต่ดูเหมือนว่าเบาะแสที่ท่าเรือเนี่ยจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ ซึ่งในฉากนี้คาซึฮะเนี่ยก็จะเดินเข้ามาทักทายเราครับ ก็ได้กล่าวคำทักทายกันนะครับ แล้วก็ช่วงนี้คาซึฮะเนี่ยกำลังสนใจเกี่ยวกับเกมกลเจ็ดอัจฉริยะเลย เราเนี่ยก็เลยจะชวนคาซึฮะให้มาลองเล่นเกมกลเจ็ดอัจฉริยะซะหน่อย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามีเรื่องที่จะต้องทำเกี่ยวกับการจับโจรครับ คาซึฮะก็เลยรับปากว่าเดี๋ยวไปช่วยครับ และพอหันไปอีกสักนิดนึงนะครับ เราก็เจอกับน้อง Kirara ที่กำลังเจอปัญหาอะไรบางอย่างอยู่ครับ พอเราเดินเข้าไปทักทายคาซึฮะก็บอกว่าดีใจจังได้เจอคนจากอินาซุมะบ้านเกิดเดียวกันนะครับ ซึ่งในฉากนี้ Kirara เนี่ยดูเหมือนว่าจะหลงทางครับผมเขาหาทางไปโถงแห่งการเกิดใหม่ไม่เจอ เราก็เลยนำทางไปครับ พอเราไปถึงนะครับเราก็จะเจอกับฮูเต๋า จากนั้นเราก็ทำการทักทายแนะนำคาซึฮะกับ Kirara เนี่ยให้ฮูเต๋ารู้จักนะครับ ซึ่งในฉากนี้ Kirara เนี่ยต้องการมาส่งของให้กับฮูเต๋าครับ พอเช็คเรื่องของอะไรเรียบร้อยแล้วฮูเต๋าก็บอกว่าการส่งของเนี่ยมันสะดวกดีจังเลย สามารถส่งคนเป็นๆหรือว่าส่งคนตายได้ด้วยไหม ฉากนี้ Kirara ก็ตกใจครับผมฮูเต๋าก็บอกว่าเดี๋ยวไว้รอบหน้าค่อยคุยกันละกัน Kirara ก็เลยโล่งใจแล้วก็ขอตัวไปทำงานต่อนะครับ ซึ่งท่านหัวหน้าโถงแห่งการเกิดใหม่ของเรานะครับผมมายืนอยู่ตรงนี้เพราะเขาเนี่ยกำลังคิดบทกวีบทหนึ่งครับ เอาไว้เป็นบทโปรยก่อนที่จะเริ่มแข่งการแข่งขันการ์ดรอบสุดท้ายครับ และแน่นอนครับผู้เข้าแข่งขันการ์ดรอบสุดท้ายของเมืองรีเย่ก็คือฮูเต๋านั่นเอง ในฉากนี้เราก็เลยแนะนำให้คาซึฮะเนี่ยซ้อมมือกับฮูเต๋าสักหน่อย แนะนำเกมการ์ดให้คาซึฮะเล่นครั้งแรกให้ใช้ deck เราครับ ลองเล่นดู ปรากฏว่าฮูเต๋าก็เป็นผู้ชนะไปตามคาดครับ หลังจากนั้นเคอชิงก็เข้ามาครับ มาตามฮูเต๋าไปแข่งขันเกมการ์ดรอบสุดท้าย แต่ก่อนไปเราก็ถามฮูเต๋าสักหน่อยว่ารู้อะไรเกี่ยวกับโจรขโมยหลังการ์ดไหมครับ ฮูเต๋าก็บอกว่าอ๋อเจออยู่นะ ดูเหมือนเห็นคนน่าสงสัยเนี่ยมาแข่งเกมการ์ดกับชงหยุนครับ หลังจากชนะชงหยุนเนี่ยก็เดิมพันด้วยหลังการ์ดครับ เขาก็เอาหลังการ์ดของชงหยุนไป ให้ไปถามต่อที่ชงหยุนพอเรามาป่าทางตอนเหนือเราก็มาเจอกับชงหยุนนะครับผมที่น้องๆสองคนเนี่ยเขาเล่นซ่อนแอบครับแล้วหายไป ซึ่งในตอนนี้เนี่ยน้องคนที่หายไปเขามีกล่องศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเกมการ์ดติดอยู่ที่ตัวด้วย เราก็เลยอธิบายให้คาซึฮะฟังว่ามันสามารถใช้ในการตามตัวคนได้ด้วยนะ จากนั้นเราก็พาน้องเนี่ยไปเจอกันกับเพื่อนเขานะครับผมกำจัดโจรแถวนั้นนิดหน่อย แล้วก็ได้เบาะแสจากชงหยุนครับว่าคนที่แข่งเกมการ์ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยดูเหมือนเขาจะรีบเก็บข้าวเก็บของแล้วก็เดินทางไปอินาซุมะต่อเลย และนี่ก็คือเบาะแสที่เราได้นะครับผม หลังจากนั้นเราก็กลับมาที่สนามประลองเกมการ์ดครับ แต่พอเรากลับมาเนี่ยไม่ทันดูเกมการ์ดอีกแล้ว ปรากฏว่าฮูเต่าได้รับชัยชนะไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ฮูเต่าก็บอกว่าถึงจะไม่ได้ชนะแบบฟิวก็ตามนะครับผม แต่ก็ชนะแบบบัจจะเฮยนะครับผม แล้วจากนั้นหนิงกวงกับ Charlotte นะครับที่พูดคุยกันเรียบร้อยแล้วก็เดินเข้ามาหาเราครับ Charlotte เนี่ยเห็นคาซึฮะครั้งแรกปุ๊บก็เล่าเลยบอกว่าอุ๊ยจำได้คนนี้เนี่ยเคยอยู่ในพาดหัวข่าวใหญ่ของฟอนเทนด้วย เป็นหนุ่มซามูไรผู้ลับดาบของท่านไรเดนไว้ได้ จากนั้นเราก็เลยถามหนิงกวงครับ หนิงกวงผู้มีเบาะแสอะไรเต็มไปหมดเลยเนาะ หนิงกวงก็เลยบอกว่าเออ ก็มีอยู่บ้างนะเกี่ยวกับโจรขโมยหลังการ์ดเนี่ยเขาบอกว่าที่ตลาดเนี่ยมีหลังการ์ดชนิดใหม่เนี่ยปรากฏขึ้นครับ เป็นภาพกล่องสมบัติ แต่หลังจากนั้นไม่นานครับ ภายในคืนนั้นลายการ์ดกล่องสมบัติเนี่ยก็ถูกกว้านซื้อไปหมดแล้ว แต่หนิงกวงเนี่ยก็แบบอืมพอไปดูแล้วเนี่ยก็ไม่ได้สนใจมากครับ เพราะว่าภาพหลังการ์ดนั้นมันดูไม่ค่อยปราณีตเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้สนใจ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของเบาะแสทั้งหมดที่เราได้จากฉากที่สองจากเมืองหลี่เย่นี้ครับ เรามาต่อเนื่องกันที่ฉากที่สามอย่างต่อเนื่องเลย หลังจากนั้นนะครับเราก็เดินทางมาที่อินาซุมะนะครับผม มาที่ท่าเรือลิโตเนาะ เราก็จะได้เห็นโปสเตอร์เกี่ยวกับการแข่งขันเกมการ์ดเต็มไปหมดเลยเหมือนกันครับ ซึ่ง Charlotte เนี่ยก็ได้เสริมข้อมูลให้เรานิดนึงว่า จริงๆแล้วราชานักอัญเชิญเนี่ยอาจจะเป็นหนุ่มน้อยมหัศจรรย์ที่ถูกราชาแห่งจระเข้สิงร่างก็ได้นะ ก็เลยเป็นผู้เล่นระดับตำนานแบบนี้ เรากำลังตามหาอยู่ครับ และเขาก็คาดการณ์ว่าผู้คิดค้นเกมกลอัจฉริยะเนี่ยจะเป็นราชาแห่งจระเข้คนนี้นะครับ แล้วก็ราชาแห่งนกกุรานะครับ หลังจากนั้นเราก็เดินเข้าไปในเมืองลิโตครับ มาเจอกับไรเดนเป็นคนแรกเลย Charlotte ก็ตกใจน่าดูเลยครับที่ได้เจอกับไรเดนครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็ตื่นเต้นตื่นเต้นเนาะ แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าว่าจะต้องมีเรื่องที่ตัวเองเนี่ยจะต้องไป สืบค้นหาเบาะแสต่อก็เลยขอตัวไปครับ จากนั้นเราก็คุยกับไรเดนต่อนะครับท่านไรเดนของเราเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็มาได้ร่วมการแข่งขันครั้งนี้เหมือนกัน แต่เขาเนี่ยตกรอบรองชิงชนะเลิศครับ แพ้ให้กับยาเอะไป และรอบชิงชนะเลิศในรอบนี้เนี่ยจะเป็นยาเอะกับโคโคมินะครับแข่งขันกัน เราก็เลยอู้น่าสนใจนะเนี่ย ไปดูที่สนามแข่งสักหน่อยครับ พอไปที่สนามแข่งเรากลับเจอกับอิโตะกับชิโนบุก่อนเลยครับผม ซึ่งเจ้าอิโตะของเราเนี่ยก็ตกรอบตั้งแต่รอบคัดเลือกเลยนะครับผม แต่อิโตะเนี่ยก็ดูเหมือนแบบไม่ยอมแพ้ จริงๆแล้วฉันเล่นเก่งนะ ก็เลยมาท้าเราแข่งการ์ดครับ โดยให้เราเนี่ยใช้ deck ของอิโตะแล้วก็อิโตะเนี่ยจะใช้ deck ของชิโนบุแข่งกันครับ หลังจากที่เราชนะเรียบร้อยแล้วอิโตะก็โวยวายนิดหน่อยนะครับผม จากนั้นเราก็มาพบกับซาระแล้วก็โกโลที่อยู่ใกล้ๆนี้นะครับผมในบริเวณที่จัดงานเขาก็มาดูการแข่งขันเหมือนกันครับ ซึ่งแน่นอนครับซาระก็มาเชียร์ท่านไรเดนของเราเนาะส่วนโกโลก็เช่นกันก็ติดตามท่านโคโคมิของเรามานะครับทั้งสองคนเนี่ยต่างเป็น supporter เนาะแล้วก็อยากให้การแข่งขันเกมการ์ดครั้งนี้มันสนุกสนานไปพร้อมๆกันครับแต่ดูเหมือนว่าใกล้จะเวลาแข่งขันแล้วนะครับเราก็เลยรับหน้าที่ไปตามโคโคมิมาแข่งขันรอบชิงสักหน่อยพอเรามาพบโคโคมิโคโคมิเนี่ยมาสงบจิตสงบใจอยู่ที่ริมทะเลครับเราก็ยังบอกอีกว่าการแข่งขันรอบนี้ก็เหมือนเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างเกาะวาตาซึมิแล้วก็เกาะนารุกามินะครับผมพอเรากลับมาที่สนามแข่งนะครับเราก็มาพบกับ Charlotte กำลังคุยกับ Kirara เกี่ยวกับการพาดหัวข่าวในอินาซุมะครับเกี่ยวกับไรเดนยาเอะแบบนี้และแน่นอนเรามาตามหาโจรกันใช่ไหมเราก็เลยถามเบาะแสโจรจากโคโคมิครับโคโคมิก็บอกว่าจากการวิเคราะห์ของเขาแล้วเนี่ยเบาะแสที่ชัดเจนที่สุดก็คือ Kirara นั่นเองแต่โคโคมิทิ้งท้ายไว้เท่านี้ครับแล้วก็บอกว่าอุ๊ยการแข่งขันรอบสุดท้ายจะเริ่มแล้วเขาขอไปแข่งขันก่อนครับและการแข่งขันระหว่างยาเอะแล้วก็โคโคมิเนี่ยก็ได้เริ่มต้นขึ้นนะครับผมก่อนอื่นเลยครับเขาก็แบบมีความขิงๆกันก่อนครับยาเอะก็พูดว่าคุณปลาห้วงทะเลลึกมาสายนะเอาไปเล่นก่อนเลยไหมล่ะอืมโคโคมิก็เลยตอบกลับว่าเต้าหู้ทอดปรุงรสเนี่ยมันจะเย็นชืดนะถ้าไม่เสิร์ฟร้อนๆเนี่ยมันจะเลี่ยนเอาก็เอาไปเล่นก่อนแล้วกันแข่งนะครับแล้วหลังจากนั้นการแข่งขันเนี่ยก็เริ่มต้นขึ้นครับฉากนี้เขาไม่ได้ให้ดูตอนเราแข่งนะก็มาประกาศที่ผู้ชนะเลยครับสำหรับผู้ชนะจากฝั่งอินาซุมะนะครับได้แก่โคโคมินั่นเองครับผมทุกคนเนี่ยก็ต่างมาแสดงความยินดีกับโคโคมินะครับผมไพมอนเนี่ยก็มีความนินทายาเอะนิดๆครับแบบว่าอุ้ยยาเอะเนี่ยเล่นการ์ดได้ร้ายนักนะแต่จริงๆแล้วยาเอะแอบยืนฟังอยู่ข้างหลังครับฉากนี้ก็ดูน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะซึ่งหลังจากนั้นนะครับเรามีเรื่องต้องคุยเกี่ยวกับจอมโจรขโมยหลังการ์ดต่อครับผมยาเอะก็เลยขอตัวบอกว่าอืมคุยกันต่อไปเถอะเดี๋ยวเราเนี่ยขอไปเล่นกับเจ้าโกโลสักหน่อยโกโลเนี่ยก็ไปยืนแอบอยู่หลังเสานะครับผมกลัวยาเอะอยู่เนาะ จากนั้นเราก็เลยมาคุยเรื่องเกี่ยวกับโจรขโมยหลังการ์ดครับ
あなたはここ数日。
เบาะแสทั้งหมดนะครับผมโคโคมิเนี่ยก็วิเคราะห์บอกว่าจอมโจรกับ
最近荷物が結構多くておかしいな。
Kirara เนี่ยน่าจะมีความเกี่ยวข้องกันเพราะว่าดูเบาะแสตามๆกันมาตลอดเลยตั้งแต่เมืองมอนสเตดไล่มาเรื่อยๆ
キララが向かうところは最適な場所は言えないけど、
จอมโจรกับ Kirara เนี่ยจะอยู่ในสถานที่เดียวกัน ก็เลยถามเกี่ยวกับพัสดุที่ Kirara ส่งครับ Kirara ก็บอกว่ามันมีพัสดุจากแต่ละเมืองครับฝากส่งกลับไปที่ซูเมรุที่สถานที่เดียวกันหมดเลยแล้วกล่องเนี่ยมันก็จะเบาๆด้วยครับโคโคมิก็เลยคาดการณ์ว่านั่นน่ะมันก็คือการ์ดนะครับผม
とても完璧な答えですね。たちがこれまで見てた
แล้วที่อยู่ตรงนั้นก็อาจจะเป็นจอมโจรขโมยหลังการ์ดคนนั้นก็ได้แต่ก็เอ๊ะขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งครับว่าตอนที่มอนสเตดนะครับผมตัวของเวลาเนี่ยดูเหมือนจะมีโจรมากกว่าหนึ่งคนดูเหมือนจะเป็นกลุ่มโจรนะครับผมอ่าเราก็ต้องติดตามแล้วว่ากลุ่มโจรคนนี้
でもまだ昨日はキララが門で荷物を受け取った後、私たちは怪盗に会った。それについては私はこう考えている。あなたたちが追っているのは怪盗団のうちの一人のおそらく
จะมีใครบ้างนะครับแล้วโจรพวกนี้เนี่ยก็ดูเหมือนไม่มืออาชีพเท่าไหร่ด้วย
他のメンバーがよこせ。
เพราะตอนที่มอนสเตดนะครับผมเขาก็มีการขโมยเสร็จ
そう考えると、たくさんの働いたのは一度だけで、
แล้วก็มีการไปแลกเปลี่ยนหลีเย่ก็มีการเดิมพันแบบนี้ครับผม
しかも敵に見られていました。
ซึ่งภาพรวมแล้ว
それこそ取引
เบาะแสทั้งหมดเนี่ยก็จะไปตกอยู่ที่การไปส่งของที่ซูเมรุสถานที่สุดท้ายนะครับผม Kirara เนี่ยก็ลำบากใจครับ
といった方法でなのかもしれませんね。ロマニアに支払うはずだった手数料も。
เพราะว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ส่งของเนาะเขาเนี่ยไม่สามารถแกะพัสดุหรืออะไรได้เลย
はいい。
แต่ก็ตกลงเนี่ยให้เราตามไปครับ แต่ก็บอกเราว่าให้เราเนี่ยอยู่ห่างๆนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการจับคุมอะไรเนี่ยก็ให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ประจำแต่ละเมืองนั้นนะครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมในฉากที่สามนี้นะครับผม
うまくいくよう祈っている。
สำหรับเนื้อเรื่องในตอนที่สองแล้วก็สามนะครับเพื่อนๆก็จะได้รับ Primogem ไปอีก แปดสิบ Primogem เนาะ ส่วนหน้ารายละเอียดของกิจกรรมนะครับผมก็จะเปิดให้เพื่อนๆเนี่ยเล่น challenge ได้มากขึ้นนะครับผมสำหรับเส้นทางมหัศจรรย์เพื่อนๆสามารถผ่านตัวของบททดสอบที่สองกับสามเรียบร้อยได้แล้วนะครับไปวิ่งวิ่งวิ่งสแตมรูปแป๊บเดียวเท่านั้นครับแลกรับไปอีกหนึ่งร้อยยี่สิบ Primogem ถัดมากิจกรรมช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นนะครับก็คือการแข่งเกมการ์ดนั่นเองในรอบนี้เนี่ยเราจะได้แข่งกับนายน้อยนะครับผมจากฝั่งลีเย่แล้วส่วนอินาซุมะเนี่ยก็จะเป็นอายากะนะครับ และถัดมาครับภาพเครื่องจักรนิรันดร์นะครับผมอันนี้นะก็จะให้เพื่อนๆเนี่ยทำการสลับเฟืองนะครับทั้งสี่แบบนี่คือภาพเฟืองทั้งสี่แบบนะครับผมจากลีเย่แล้วก็อินาซุมะนะครับใครที่สงสัยตรงไหนสลับไม่ได้ก็ลอกได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับสำหรับลูกเต๋ากลลับนะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมตีมอนกลับไปที่มอนสเตดอีกหนึ่งครั้งทำการเข้า dungeon แล้วก็ตีมอนเก็บคะแนนแล้วก็แลกรับเพชรไปเท่านั้นเลยครับ ซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยทำตัวของบททดสอบเรียบร้อยหมดแล้วเนาะในกิจกรรมในฉากที่สามนี้นะครับผมมาที่รางวัล duel ตัวนี้นะเพื่อนๆจะสามารถแลกรับตัวของมงกุฎแล้วก็ไอเทมขัดเกลาอาวุธนะครับผมแล้วก็เอาไปขัดเกลาอาวุธให้ขัดเกลาห้าได้แล้วนะแล้วก็จะมีแต้มเหลือนะครับตรงนี้ใครใช้อะไรก็ค่อยๆแลกกันไปนะครับและนั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรม ดูเอลสุดยอดนักอัญเชิญนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆชอบเนื้อเรื่องในตอนที่สองกับสามกันหรือเปล่าใครชอบตรงไหนเนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ หนึ่งแส หนึ่งหมื่นสิบหก Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบอย่าลืมกด like กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ คลิปนี้ผมแล้วก็ Kirara ก็ขอตัวไป ดูเอลเกมการ์ดที่อินาซุมะต่อแล้วนะครับ สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.